ตอนที่ 1 และตอนที่ 2 ผลของหมู่หลุดออกต่อปฏิกิริยา SN1 และ SN2
ผลของหมู่หลุดออกต่อปฏิกิริยา SN2
เมื่อเปรียบเทียบหมู่หลุดออกของนอร์มอลบิวทิลคลอไรด์และนอร์มอลบิวทิลโบรไมด์ซึ่งเป็นไพรมารีทั้งคู่ พบว่านอร์มอลบิวทิลโบรไมด์เกิดปฏิกิริยาได้เร็ว เพราะมีหมู่หลุดออกที่ดีกว่า เมื่อเปรียบเทียบอะลิฟาติกกับอะโรมาติก พบว่าอะลิฟาติกเกิดได้เร็วกว่าอะโรมาติก
ผลของหมู่หลุดออกต่อปฏิกิริยา SN1
เมื่อเปรียบเทียบหมู่หลุดออกที่เป็นคลอไรด์กับโบรไมด์ โบรไมด์จะเกิดเร็วกว่าคลอไรด์ จากผลการทดลองจะเห็นได้ว่าเซคันดารีควรเกิดเร็วกว่าไพรมารี ทั้งนี้เป็นผลของหมู่หลุดออกที่มีอิทธิพลสูง
จึงทำให้โบรมีนซึ่งเป็นหมู่หลุดออกที่ดีกว่าคลอไรด์ ดังนั้นจะเห็นได้ว่านอร์มอลบิวทิลโบรไมด์ไม่ควรเกิดปฏิกิริยาเร็ว แต่กลับเกิดปฏิกิริยาเร็วกว่า เพราะมีอิทธิพลของหมู่หลุดออกซึ่งส่งผลมากกว่า ทำให้นอร์มอลบิวทิลโบรไมด์เกิดปฏิกิริยาเร็วกว่าเซคันดารีคลอไรด์
เมื่อเปรียบเทียบอะลิฟาติกกับอะโรมาติก พบว่าอะลิฟาติกเกิดได้เร็วกว่าอะโรมาติก